คือทุกคนเราอะเป็นคนชอบ energy มากๆใช่ป่ะแล้วเราก็ไปเจอคลิปนี้ค่ะ มันเป็นคลิปที่ชาวต่างชาติอะเขาคุยกับต้นไม้จริงๆอะทุกอย่างมันมี vibration มันมี frequency อยู่แล้วแต่ว่าเราอยากลองอะเราก็ไม่ได้ลอง วันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเราคุยกับต้นไม้คือเขาเป็นคลิปของฝรั่งใช่ป่ะ แต่เราเป็นภาษาไทยใช่ป่ะถ้าเราพูดภาษาอังกฤษมันก็จะไม่ได้ใช่ป่ะ โอเคเราลองทำแบบเขาแล้วกันเนาะเขาชื่อ ใบไม้นี้ต้นนี้ชื่อว่าน้องสมสมหญิงไหม สมหญิงสมหญิง สมหญิงคะ สมหญิง สมหญิงเลื่อนตัวมาหาได้ไหมคะสมหญิงกระเถิบมาหน่อยจ้ะโดนหน้าหน่อยจ้ะสมหญิงมา เอาหน้าอ่ะ สมหญิงเอ้ย โดนหน้าอีกนี้ได้ไหมคะ สมหญิงเก่งมากลูก เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวจะมาหาทุกวันเลยนะ คุยกับต้นไม้ได้ ฉันคุยกับใบไม้ได้อันนี้ชื่อ สมหญิงกับสมชายโอเคเอาเอาเริ่มต้นก่อนสมหญิงกับสมชาย สมชายตื่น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 มีเรื่องแล้ว เธอช่วยแสดงตัวให้หน่อยได้ไหมสมชายก็เธอมาหน่อยครับ อ่ะเคลื่อนตัวมาหน่อยเร็ว เลื่อนตัวมาหน่อยเร็วเลื่อนตัวมาหน่อยเร็วอีกนิดนึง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  อีกนิดนึงเก่งมากโอ้โห เอ็นดู เก่งมากครับเดี๋ยวมาหาทุกวันเลยนะคนลองไปทำดูนะคะ ตอนนี้เรามีสมหญิงกับสมชายแล้วมาลองคุยกับต้นไม้และใบไม้ดูนะคะเขาอะมีชีวิตและจิตใจมากกว่าที่เราคิดค่ะ